คนเรามักจะยึดติดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคต แต่ถ้าเราฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบัน เราจะลดความยึดมั่นลงได้ การฝึกสติทำได้โดยการสังเกตลมหายใจ รับรู้ความคิดโดยไม่เข้าไปยึดติดกับมัน หรือทำสมาธิเป็นประจำ ฝึกปล่อยวาง เข้าใจธรรมชาติของชีวิต บางครั้งการยึดถือเกิดจากการที่เราพยายามควบคุมสิ่งต่างๆให้เป็นไปตามใจเรา แต่เมื่อเรารู้ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราก็จะคลายจากความยึดถือและทุกข์น้อยลง การทำทาน การให้ การเสียสละ การให้เป็นการฝึกจิตให้ลดความยึดถือ เมื่อเราให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ใจก็จะเป็นอิสระ ไม่ติดอยู่กับวัตถุหรือความคาดหวัง สอง ฝึกเมตตา ปล่อยวางความโกรธ ความโกรธ ความอาฆาต เป็นรูปแบบหนึ่งของความยึดติด หากเราฝึกเมตตา ให้อภัย เราจะปล่อยวางอารมณ์ลบได้ง่ายขึ้น ประโยชน์ของการไม่ยึดถือ หนึ่ง จิตสงบ ไม่ทุกข์ง่าย เมื่อไม่ยึดติด ใจก็ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ไม่กังวลกับอนาคต ไม่เสียใจกับอดีต ความสัมพันธ์ดีขึ้น เมื่อเราไม่ยึดถือในความต้องการของตัวเองมากเกินไป เราจะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ไม่คาดหวังจากคนอื่นมากเกินไป ความขัดแย้งก็ลดลง ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลส เมื่อใจไม่ยึดติด